สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ มีปัญหาเรื่องแมลงในการเพาะเห็ดนะครับ ในการเพาะเห็ดนางฟ้านะครับ ผมมีเคล็ดลับหรือวิธีการที่ผมใช้ประจำอยู่นะครับ นั่นคือการใช้มุ้งนะครับ เมื่อเรานึ่งเสร็จนะครับ เราเปิดเตาเราก็จะใช้มุ้งนะครับ คลุมไว้ทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้แมลงมาวางไข่ใส่นะครับ นี่จะเป็นมุ้งนะครับ มุ้งตาถี่ เป็นเคล็ดลับพื้นบ้านนะครับ ง่ายๆนะครับ พอเรานึ่งเสร็จนะครับ เราก็จะคลุมด้วยมุ้งนะครับ แบบนี้จะป้องกันได้มากเลยนะครับ ช่วยในระดับหนึ่ง จากนั้นก็เอาเข้าโรงบ่มอีกที ก็จะเป็นการป้องกันอีกขั้นหนึ่งต่อไปนะครับ หวังว่าเคล็ดลับนี้คงจะช่วยเพื่อนๆได้นะครับ สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องแมลงนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะลงวิธีการทำต่างๆให้นะครับ คลิปนี้ขอเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ